ขออนุญาตครับขออนุญาตทดสอบทำการก่อนทำการแก้ไขนะครับรุ่นนี้เป็นหม้อแปลงดินสะเทือนนะครับ3แอมป์เต็มนะครับ ทดสอบก่อนนะครับก่อนทำการแก้ไขนะครับ นี่ครับกับแบตเตอรี่7แอมป์นะครับตัวนี้ มาทดสอบที่นะครับ200วัตต์ก่อนนะครับ200วัตต์ ทำงานปกตินะครับ นี่นะครับบูตกระแสอัดกระแสของเขานะครับ มาทดสอบกันที่ 1,000 วัตต์นะครับ 1,000 วัตต์ จัดไป ไม่ติดนะครับไม่ติด หรือว่ามันจะเป็น2ไส้ครับเดี๋ยวเราใส่ 1,500 เลยแล้วกันครับไส้เดียวนะครับ นี่ครับ 1,500 ไส้เดียวนะครับไส้เดียว บูตกระแสเขาหน่อย นะครับ นะครับไม่ติดนะครับไม่ติดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูโครงสร้างภายในนะครับ นี่ครับ เป็นงานที่ผมยังไม่ได้แก้ไขนะครับหน้าตาข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ่ายให้ลูกค้าดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ อุ้ย ไม่ได้ใส่น็อตมานะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับเดี๋ยวผมแก้ไขเสร็จ ก็จะส่งคืนให้ลูกค้านะครับ มาดูตัวต่อไปครับ ตัวนี้เป็นรุ่นน้องน้อยนอนนาครับขออนุญาตทดสอบนะครับ อาจจะเป็นตัวนี้นะครับส่งให้ลูกค้านะครับ แต่ตัวนี้นะครับลูกค้าเขาสั่งไว้แล้วนะครับของคุณ สมพงษ์นะครับบ้านไร่ นะครับ บ้านไร่ อุทัยธานีนะครับตัวนี้ทดสอบที่ 1,500 เลยแล้วกันครับไม่กันเสียเวลาเนาะ นี่นะครับ 1,500 แล้วก็พันตามระเบียบนะครับ ตัวนี้เป็น1,000 วัตต์นะครับ1,000 วัตต์ เนี่ยนะครับสวิตช์ผมแต่งให้กดนิดเดียวก็ติดนะครับ มาทดสอบที่200ครับเหลือแค่นี้ก็เอาแค่นี้ครับ อุ้ย ไม่กล้ากดนานครับ สะกิดสะกิดพอครับ เดี๋ยวเน่านะครับ ไปละหลอดละ จบการทดสอบครับสำหรับรุ่นน้องน้อยนอนนานะครับ